สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม9yin กลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้ทีมงานอยู่กับ patch ทวนอสูรเทวะนะคะ แล้วก็กำลังจะไล่ทำ quest นิกายลับอยู่นะคะ จนมาถึงบทที่2ในเมืองซูโจวนะคะ แล้วเรากำลังจะไปที่เกาะปีหลัวกันนะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วนะคะ เรามาจากเรา จบจากสำนักพักฟ้าเหนือฟ้า ไม่ใช่จบเขาเรียกว่าอะไรเดิน quest ในสำนักฟ้าเหนือฟ้า มันไม่ใช่สำนักอะมันเหมือนกับว่าองค์กรที่รวบรวมยอดฝีมือในการ เขาเรียกว่าอะไรแล้วนะ ที่มันจะลับๆหน่อยอะ <laughs> คือนิกายลับอะใช่ถูกอันนั้นก็ลับแต่ว่าเขาเหมือนกับว่าเป็นพวกกลุ่มนักฆ่าที่มีชื่อเสียงในยุทธจักรนะคะเรียกได้ว่ามีชื่อเสียงที่สุดในยุทธภพเลยก็ว่าได้นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปเกาะปีหลัวกันดีกว่าหรือว่าเกาะดอกท้อนะคะแต่ไม่ใช่สำนักดอกท้อนะเป็นเพียงเกาะเกาะหนึ่งที่อยู่ในซูโจวเท่านั้นนะคะ แต่ทีมงานน่ะชอบที่นี่ที่สุดเลยนะเพราะว่าพวกดอกท้อพวกสีชมพูอะไรพวกเนี้ยเต็มเกาะเลยอะ ชอบชอบชอบ ส่วนมากนะคะ quest พวกนี้พอเรามาถึงจุดแล้วอ่ะมันจะส่งเราเข้าภาพกระจกนะคะภาพกระจกคืออะไรเป็นโลกคู่ขนานนะคะก็คือจะไม่มี NPC ตัวอื่นหรือว่า monster นอกจาก NPC ที่จะให้เราคุย quest นะคะ อ๋อเขาเป็นใบ้ใช่ ฟังอะไรไม่เข้าใจ โอเคเดี๋ยวเราน่าจะพิชิตลี่ชิงที่ขวางนะคะ อ๋อชื่อลี่ชิงขวางเหรอตอนแรกคิดว่าแบบขัดขวางอะไรอุ้ย อ๋อเดี๋ยวคลิกผิดตัว วิตาย skill คุ้นๆ หู Empty Sea ทะเลว่างเปล่า skill คุ้นมาก อ๋อ รู้แล้วว่าทำไม skill คุ้น skill วังไอเนี้ยวังน้ำทิพย์ ทีมงานเคยเล่นอยู่พักหนึ่งนะคะ โอ้อัดไม่เลี้ยงเลย โอ้โห โอ้โกรธอ่ะ เดี๋ยวนะมันมึนคาตัวทองได้ด้วยเหรอวะโอ้ยโอ้ยโดนควบคุมขยับไม่ได้ดังใจเลย คือเอาจริงๆทำไมตอนทีมงานเล่นมันไม่โหดแบบนี้วะ <laughs> คือแบบ ขยับไม่ได้ดั่งใจเลยอะ <laughs> ควบคุมเก่ง โอ้โห ดูดิ เดี๋ยวมึน เดี๋ยวควบคุม เดี๋ยวกระเด็นอะไรก็ไม่รู้ว่า เฮ้ย <laughs> ชอบชอบชอบ อุ๊ย ถูกอัดซะน่วม โอเค เดี๋ยวเรากลับไปคุยกับ NPC จางปี้หยุนกันนะคะ ดีที่ข้ามาทันเวลาขอบคุณ ทั้งๆที่เราสู้ชนะถูกป่ะเมื่อกี้ เป็นเจ้านี้นี่เอง ตอนอาเสียงอยู่เกาะดอกท้อเคยบอกว่าเมื่อนิกายลับส่งสายลับมายังเกาะดอกท้อได้ เช่นนั้นแล้วสำนักใหญ่และกองกำลังอื่นบนยุทธจักรตงไห่ก็ไม่มีเว้น และนักฆ่าที่ประมือกับเจ้าเมื่อครู่ คงจะต้องเป็นนักฆ่าผู้โด่งดังแห่งฟ้าเหนือฟ้าลี่ชิงขวาง คนผู้นี้เมื่อจับตาเหยื่อคนไหนแล้วไม่สังหารเสียจะไม่มีวันรามือ หลังจากนี้เจ้าจะต้องระวังตัวให้มากๆ ไม่นึกว่าจะน่ากลัวขนาดนี้นะคะ กลับไปหาหลินเทียนหนาน เสียงเพลงซูโจวคือโศกมาก ทำไมฟังแล้วมันรู้สึกแบบหดหู่อะ <laughs> หากเป็นเช่นนั้นจริงเจ้าต้องอย่าทำอะไรบุ่มบามนะ ต้องติดต่อคนที่ไว้ใจได้ในสำนักต่างๆอย่างลับๆ จากนั้นก็ค่อยหารือกัน ก็คงต้องอย่างนั้นก่อน โอเค สวรรค์ส่งชีวิต อ๋อ โอเค หนีตาย ไปครั้งนี้อันตรายเพียงนี้เชียวหรือ ไม่เป็นไรนะคะ ไหนดูซิได้อะไรบ้างอ่ะ เดี๋ยวนะเราเคยได้ฟ้าดินทะลวงมาแล้วนี่ เฮ้ยฟ้าดินลวงใช่ไหม โอเค เราเลือกถุงสีส้มมั่ง แท้แนว ไหนดูซิ ถ้าเปิดแล้วจะยังไงต่อ เฮ้ย อ๋อ ถ้าเกิดว่าได้แล้วก็คือได้แล้วนะคะ ก็ได้รับมาเป็นตั๋วซักล้าง อันนี้ที่ทีมงานเลือกไว้ครับ ยาเปลี่ยนเอ็นสูตรลับ Item นะคะ ทุกครั้งที่ได้มาขอให้ผู้เล่นเช็คด้วยนะคะ ว่ามันมีระยะเวลาเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวของหายเนาะ เห็นไหมว่าตัวนี้มีระยะเวลา 7 วัน แถว โอเค อันนี้ก็คิดว่าน่าจะจบ quest บทที่2นะคะ แล้วก็เมื่อตะกี้ทีมงานก็ เอ้ย ไม่ใช่ อันนั้นโอลมานหุบเขาคนโฉด อันนี้ทีมงานก็จะหยุดไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาต่อบทที่3กันที่หลินเทียนหนานนะคะ ซึ่งเป็นประมุขที่อยู่ซูโจวนะคะ ประมุขยุทธจักรเนาะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ